สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ก็มีความฝันมาเล่าเหมือนเดิม แต่ก่อนจะไปฟังฝัน ปังอยากเล่าฝันเมื่องวดที่แล้ว แต่ว่าตัวเลขมันไม่ออกเนาะ คือปังก็อยากอยากจะเล่า งวดที่แล้วเนี่ย ปังฝันว่า เออแม่เขาบอกว่าเขาถูกหวย ข้างล่าง เขาบอกไม่คิดว่ามันจะออก ก็เลยซื้อแค่ยี่สิบ ข้างล่างมันออกสี่ห้างวดที่แล้วนะแม่เขาบอก เสร็จแล้วอ่า เหมือนว่าโทรศัพท์แบตมันหมดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะ แล้วปังดูรางวัลที่หนึ่งไม่ทัน ปังก็เลยวิ่ง วิ่งไปถาม ไปไปถามเขาว่า จะไปถามเขาว่าหวยออกอะไร แล้วปังเห็น เนี่ยปังนึกไม่ออก เพราะมันมันตั้งแต่งวดที่แล้วเนาะ ที่ปังจำได้คือ ปังเปิดดูในแอปโทรศัพท์ เออ ปังเออเปิดดูในแอปโทรศัพท์ รางวัลที่หนึ่งเลขออกสองสามห้า สามศูนย์หก ข้างล่างก็คือแม่บอกสี่ห้า แต่ รางวัลที่หนึ่งเนี่ย ปังเห็นในแอปโทรศัพท์ที่เวลาเราเช็คอะ แล้วก็สามตัวท้ายปังเห็น เก้าเก้าแปด งวดที่แล้วนะ แต่มันไม่ออกเลย พอมางวดนี้ปังฝันอีก มันเหมือนเป็นฝันซ้อนฝันน่ะ ปังฝันว่า ปางเนี่ยเข้าไปดูโน้ตในไลน์ว่าปางเนี่ยโน้ตไว้ว่า รางวัลที่หนึ่งอ่ะมันออก สองสามห้าหนึ่งสี่ห้า ข้างล่าง ศูนย์แต่อีกตัวมันหายไปเหมือนกับว่าตัวหนังสือมันตกบรรทัด ปังก็พยายามนึก ปังก็นึกว่าเฮ้ย นี่มันฝันงวดที่แล้วของเรานี่ว่าสี่ห้าแต่งวดที่แล้วเราฝันว่า มันออกข้างล่าง แต่งวดนี้มันขึ้นข้างบนไว้แต่มันเป็น สามตัวหน้ายังเหมือนเดิมคือสองสามห้า แต่งวดที่แล้วมันสามศูนย์หกแต่งวดนี้มันเป็นหนึ่งสี่ห้า คือฝันสี่ห้าห้าสี่สี่ห้าเนี่ยสองงวดแล้ว แต่มันเป็นตัวเลขที่ว่าปังไม่ได้ชอบ อันนี้คือเล่าให้ฟังนะ อ่า ก่อนจะไปฟังฝันก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ ปังมาเล่าเป็นเพียงแนวทางนะ ตัวเลขมันอาจจะเยอะนิดนึง ทุกคนก็เอาไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาฝันแม่นๆ สำนักที่ว่าให้เลขแม่นๆ ปังจะเลือกฝันมามันก็ไม่ใช่อะไรเนาะ เหมือนกับว่า บางทีมันก็ออกฝันที่เราไม่ได้ชอบนะคะ นี้มันก็เลยทำให้ตัวเลขมันเยอะ ฝันเยอะ ใครชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นนะ เริ่มจากฝันแรกผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่สิบเอ็ด ฝันประมาณตีสี่ ฝันว่าหวยรัฐบาลเนี่ยออกข้างบนศูนย์เจ็ด ข้างล่างเนี่ยแปดแปด ในฝันเนี่ยเขาบอกเขาถูกเลขศูนย์เจ็ดสิบบาท ในฝันเขาซื้อเลขศูนย์เจ็ดกับเจ็ดแปด ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบสอง ฝันว่าปีนยอดเขาสูงมาก ยอดเขาเนี่ยสูงแหลมคล้ายยอดเจดีย์ เราเกาะค้างอยู่บนยอดเขา ลงกลับมาไม่ได้ แล้วมีเสียงบอกว่า ลงมาเจ็ดสิบเก้าก้าว ก็ลงพื้นแล้ว ต่อมาผู้หญิงฝันอาทิตย์ที่สิบสอง ฝันว่านั่งฟังเขาประกาศออกรางวัล คนในกองสลากเถียงกันว่า เลขมันไม่ได้ออกตัวนั้น มันจะออกตัวนี้ แล้วเขาก็หยิบลูกบอลขึ้นมา ชูเขาบอกเห็นเลขสามเก้า ถ้ากลับหัวตัวเลขก็จะเป็นสามหก ต่อมาผู้หญิงฝันเมื่อวันอาทิตย์ที่สิบสอง ฝันว่าเด็กบอกหวย เลขสามห้าหนึ่ง แล้วก็ห้าแปด เขาบอกได้ยินชัดมากแล้วก็เห็นเห็นหน้าเด็กด้วยนะคะ ต่อมา ฝันวันที่สิบสอง ฝันวันอาทิตย์ ฝันเห็นแท่นศิลาเก่าวางอยู่ที่พื้น เรายืนมองแผ่นศิลาเก่าเก่าสีดำ เห็นแผ่นศิลามองไปเนี่ยเห็นเลขเก้าสามหก มีเสียงบอกว่า เก้าสามหกหกหนึ่งสาม ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่สิบเอ็ด เขาบอกว่า ฝันว่าลูกชายบอกหวยอยู่ที่หลังโทรศัพท์แม่นั่นแหละ ก็เลยพลิกดูด้านหลังโทรศัพท์ มีตัวเลขอยู่จริงๆ แล้วลูกชายก็ชี้ไปทีละตัว เจ็ดตัวสีดำ เก้าตัวสีดำ สองตัวสีแดง เจ็ดเก้าสอง ต่อมาผู้ชายฝันวันอาทิตย์ที่สิบสอง ฝันว่างูใหญ่มาขึ้นมอเตอร์ไซค์ จับไปปล่อยแล้ว มาปีนประตูบ้านต่อ บ้านเลขที่หกสิบสี่ทับหนึ่งสองสาม ทะเบียนรถเจ็ดสามแปดสาม ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่สิบเอ็ด ฝันว่าอุ้มเด็กผู้หญิงและเด็กเนี่ยขี้ใส่บ้าน บ้านเลขที่หกสิบแปด อายุสามสิบห้าปี ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่เจ็ด เขาฝันเห็น ไอ้ไข่เด็กเด็กวัดเจดีย์ ว่าว่าได้ไปกราบไหว้ขอพร แต่อยู่ๆรูปปั้นเขาก็ขยับได้แล้วก็ ยื่นธูปที่จุดแล้วให้ เพื่อให้ไหว้ขอพรไอ้ไข่ เราพูดว่า ขอได้ไหมงวดเนี้ยขอให้ถูกหวยสามตัวตรงๆเลยได้ไหม ลูกไม่มีเงินจะใช้แล้ว พร้อมกับร้องไห้ แล้วรูปปั้นก็พูดกับเรา จะให้ช่วยยังไงล่ะ ทุกอย่างอยู่ที่ความศรัทธา ถ้ามีความศรัทธามากพอก็จะได้เอง พร้อมกับแลบลิ้นออกมาเป็นตัวเลขสีขาวอยู่ในลิ้น เลขหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งสอง ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่แปด ฝันเห็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มาบ้านหลังเก่าของลุง พระองค์ส่งยิ้มให้แล้วขึ้นไปประทับบนบ้านหลังเก่าของลุง และแม่ก็นั่งตำส้มตำให้อยู่ใต้ถุนบ้าน ในความเป็นจริงเนี่ย ตอนนี้บ้านหลังนั้นได้รื้อออกหมดแล้ว เหลือแต่ที่ดินเปล่าๆ บ้านเลขที่ลุงนะคะ หนึ่งแปดสี่ ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่สิบสอง ฝันว่าไปอำเภอ แจ้งทำสมุดทะเบียนบ้านเล่มใหม่ และก็ย้ายเข้าบ้านใหม่ นายอำเภอมาถึงบ้าน ให้เรากับแฟนคนละ สามร้อยห้าสิบบาท บอกว่า ค่าย้ายเข้าใหม่ แต่เราไม่รับบอกว่า เราไปทำสมุดใหม่นะ ทำไมได้สมุดเก่าเหมือนเดิม บ้านเลขที่ปัจจุบัน แปดสิบหก บ้านเลขที่เก่า หนึ่งสี่หก ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่สิบสอง ฝันว่ามียายแก่มาขี่รถเรา แล้วพาเราเนี่ยไปปล่อยเต่า ทะเบียนรถ สองห้าห้าสี่ ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่สิบเอ็ด ฝันว่าน้าเขยเนี่ยถูกหวย เลยถามว่า หวยออกเลขอะไร น้าเขยบอกว่าเขาถูกตรงสักเออร้อยกว่าบาท แล้วน้าเขยก็ล้วงโพยในกระเป๋ากางเกง แต่ไม่พบโพย มีแต่กระดาษเต็มไปหมด เลขที่ฝันว่าน้าเขยถูก สองสองสาม สองสามศูนย์ เขาบอกเห็นหกตัวเลยนะ ตัวเลขที่น้าเขยถูกนะคะ เลขสามศูนย์ ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่เก้า ฝันว่าไปดูเขาออกเลขสลากที่กองสลาก มีคนใส่สูท เดินเอาลอตเตอรี่มาให้ดูว่า หวยออกแล้ว ออกเลขนี้ในลอตเตอรี่นะ สามตัวท้าย เก้าสามเก้า ต่อมาผู้ชายฝันวันพฤหัสที่เก้า ฝันว่า รถหายถึงขั้นแจ้งตำรวจ แจ้งประกันภัย ทะเบียนรถ เก้าสองหนึ่งศูนย์ ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่เก้า ฝันเห็นสุนัขขึ้นมาตรงระเบียงบนบ้าน ตกใจหมด สุนัขขึ้นมาบนบ้านทำไม ดูไปที่หลังคาระเบียง เห็นเป็ดหนึ่งตัว กำลังบาดเจ็บเพราะหนีสุนัข ขึ้นมาระเบียง แต่ไม่ใช่สุนัขกัด เป็ดโดนลวดหนามเสียบที่ขา บ้านเลขที่เจ็ด หมู่ที่สิบนะคะ หมดแล้ว ยังมีอีก แต่ขอเป็นพรุ่งนี้ดีกว่า เล่าเบานิดนึงนะคะ ปวดท้อง กินยาแล้วแหละ ค่อยยังชั่วแล้ว แล้วก็เกรงใจข้างบ้านด้วย เขา นอนหลับอยู่เนาะ ช่วงนี้เหนื่อยๆแล้วก็ ไม่ค่อยสบายก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้นะคะ ก็ปวดหัวทุกวันเลย แล้วก็ไปช่วยงานบวชมั่ง ยุ่งตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบเพลียๆ แล้วปวด ปวดหลังไปช่วย เขาขนของอ่ะ มันก็เลยปวด ปวดลากยาวมาเลยอ่ะ ปวดทุกวันเลยปวดหลัง ก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ พรุ่งนี้ถ้ามีฝันเพิ่มเติมเดี๋ยวปังเล่าให้ฟังเนาะ อาจไม่รับปากว่ากี่โมงนะคะ ว่างตอนไหนก็เล่าตอนนั้นเนาะ ก็คลิปนี้พอแค่นี้สวัสดีค่ะ